สบ,บายดีเนาะสบ,บายดีเอฟซีมดชุกหูสุขลนนะก็ได้มาพบพบกับบ่าวอ้วนคือเาานะก๋ามื้อนี้เนาะก็มื้อนี้บา่าวอ้วนกับบานะ่าวลีเนาะก็จะได้เดินทางไปที่เคงหลวงพระบางเนาะก็คือว่าจะไปทำภารกิจแหละกับบาวลีเพิ่นกัจะไปช่วยเหลือเนาะแต่ละเขตที่ว่าปูณย์ยาจะบุญเพิ่อน,น,นฝากเงินมาให้กับบอลลี่ไปช่วยเหลือเนาะก็ามาื้อนี้ทั้งสองคนเฮาก็จะได้เตรียมตัวเนาะ เตรียมเครื่องแล้วก็จะได้ออกเดินทางไปถึงว่าจุดที่ว่าบาลลีจะไปช่วยเรือนกาจะอยู่ที่แข่งวังพะบางเนาะอันนี้บัาล์อวนกาจะได้เอาคลิปนการเดินทางเนาะว่ามันบัาล์อวนก็จะได้บันทึกนการเดินทางเนะะาะระยะทางแต่บ้านของบัาล์อวนบาลลีไปวัดรงพระบางมันจะเขาจะใส่เวลานี่จักสโมงเนาะนะมันชิไก่สมัยมันมีจะมีจักกิโลเมตรเนาะ เขาก็บ่าวอ้วนก็สิได้รีวิวตามเส้นทางให้ท่านผู้ชมนี่ได้ติดตามรับชมนํากันไปตลอดทางจนกว่าทีว่ว่าจะถึงจุดหมายปลายทางเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เาวลี่มันก็กําลังกําลังจะไปถอนเงินเนาะถอนเงินที่ว่าจะมาเติมน้ำมันพี่น้องมันรถเทาก่อนนี่ยยังหลายอยู่เนาะแต่เขาก็จะได้ ถอนเงินมาเติมวางไว้เพราะว่าก็คือวิกฤตทางเล่าก็คือขาดน้ำมันพี่น้องบอนดไหนที่ว่าปั่มไดนที่ว่ามีน้ำมันเกาก็จะได้เติมให้มันเตีมวางไว้ก่อนเนาะก็โอเคเนาะพวกเม่พี่น้องเนะเาะตลอดทางมาอ้วนก่อนจะได้รีวิวทานผสมเบิ้งเนาะว่ามันที่สวยงามสมัยน้นนอบอนดไหนที่ว่ามจะเป็นบอนที่ว่าสวยงามมาอ้วนก่อนจะได้รนะีวิวทานผสมนี่เดเบิ้งนี่เหน็นเหมกันเนาะออกเดินทางเลยพี่น้อง ่ายที่ข้าเจ้าเขียนไว้เนาะจุดชมวิวภูตะกำเนาะไป็นองเส้นทางนาเพื่อเราจะได้จอดกันก่อนเนาะอาที่จุดทึงหน่ยเนาะถึงดูว่าน้ำกันเลยพี่น้องเนาะขึ้นมาเป็นจุดชมวิวเนาะอีกจุดหนึ่งนะพี่น้องเนสวยงามขนาดเลยพี่น้องมีบูปปั้นอาจจะคือเส้นทางที่เราจะไปพี่น้องเนาะ không ngáp rồi cái ภาคแบงนะแต่เขาจะประเด้เข้าไปในตัวเมืองเลยเพราะว่าทางสินี้นจะเป็นทางเว้นเนาะที่ว่าทางเขาจะไปจะเป็นตัวนี้เนาะจะเป็นควาควาขามขวาขามแม,ม่น้ำคลองอยู่ที่เมืองปากแบงจะเป็นจุดเชื่อมตัวระวังเมืองเงินแข่งสญาบุรีเนานะนะพ,พี่น้องเขาก่อจะได้ไปทางนี้พี่น้องเนาะจะเป็นขวาขามแม่น้ำคลองเนาะไปเบื้องน้นกันเลยพี่น้องเนาะ ทางมาสักพักเนาะน้ำมันรถเขาก็อไก่ชิมฤทธิ์แล้วก็ตอนนี้ทางบ่าวรีมันก็อกำลังทิ่เติมน้ำมันเพี่น้องเนาะปั๊มน้ำมันดิบหนึ่งกับซาวซาวเอทพันสามร้อยสิบกริฟเนาะ เราเรียกเพืจะใส่เต็มถังเลยพี่น้องว่าชิมมันชิมมันเท่าไรเนาะราบพืเนวะันเต็มถังนิมมันจักแสนเนาะก้าแสน เสนสามสิบพันเลเนาะพี่น,น้องนา เก่าแสนเมื่อเท่าไรเก่าแสนหาชิปันกีบเก่าแสนหาชิพันกีบก็ถูกพี่น้อกเกือบสองพันบาทเนาะแต่ผม ประ,ะ,าปะม,มาณพันพันหาพันหกมีเปล่าน้องเนาะจะใส่เงินกียร์เติมน้ำมันเราก็จะเดินทางต่อเด้เพี่น้องเนาะนัะ่งไกลพี่น้องเนาะ 好牛！ ิงเขา้ายิ้มนําสําราติเทียมห้อยเนาะเฮาก็สิได้เอาเป็นปลาต่อเลยไปนอกเนาะอยู่ทางกััมา200กวกิโลนว่าจะหมายเป็าเฮาะทานเ โอเคเพื่อนชิดน้องเนาะตอนนี้เขาก็ได้เดินทางมาพอที่ว่าเป็นเมืองเจ้าเพชรเนาะตอนนี้เขาก็จะได้ขามขามบักเนาะก็คือขามบักไม่น้าโพนเนาะขามระหว่างเมืองจอมเพชรกับเมืองหลวงพอบางเนาะพี่น,อน้องตอนนี้นจะเป็นเมืองหลวงพอบางเพื่อนเนาะเขาก็จะขามบักเดี๋ยวคนนี้เนาะพี่น้องเนาะนคนละหลายเพี่นอ้องรถเต็มเลยพี่น้องเนาะ พักได้เป็น,นอ่ะเขาใช้เวลาในการเดินทางมาแต่บ้านของมาอ้วนมอดแต่มือขวาถลงแขนพวกแก้วมะฮอดเมืองหลวงผู้บาเนี่ใช้เวลาแปดชั่วโมงเป็น,นนะอ่เนาะเขามากับวันลื่นเส้นทางเด้เป็นอ่เนาะก็ค่อยมาเนาะนี่เป็นบรรยากาศที่ว่าเขาจะได้ขบบับรถกับมาอนี้มาอ้วนกับบาลีก่อนจะได้พักพักที่นี่ก่อนพี่น,น้องนะเน,นานะแล้วก็มือต่อไปครับ ทางบาลลีฟมันก่อนจะได้สื่อเครื่องของเนาะปากาฮอกก่ยังจะได้ไปเดียกเดือดเศรกิจเนาะพี่น้องเนาะมื่อนี้เฮาก็่อจะได้ภาคยุนีและพี่น้องเนาะบาอ้วนก็อนที่ที่วิวบรรยากาศขามบักไท่คนพี่นอ้องทำท่วมในเบนิร์นกันเนาะแม่น้ำโขงคุณน้าห,หลาย กอได้ขามามหอดฟังนี่เปเทียบร้อยเนาะเกีียวอ,อยู่ฟังนั่นฟังนั่นน่ะขาม,มากไปเทียบร้อยที่นอ้องเนาะขับปักเนาะถูกคนไล่ลาย ตัวเมืองหลวงพระบางเนาะนี่กลารแก้เมืองแน่นอนกลารแก้เมืองหลวงพระบางนี่นเ,เน,ะนาเะเบา,เบาอ่อนก็หามาหินครั้งแรกเลยสำหรับคลิปนี้เนาะเบาอ่อนก็จะเอามาต่นมาฝากท่านผู้ชมซ้ำนี้กันเนาะ ค่อยพูดกันไหมในคลิปต่อไปพี่น้องว่าจะเป็นคลิปใดหรือยุใส่ก็คอยติดตามรับชมและให้กำลังใจกันต่อไปเนาะแล้วก็ขอขอบคุณขอบใจน้ำ fc ทุกทุกท่านเนาะที่ว่าเข้ามาติดตามรับชมวิดีโอนี้จนจบเนาะพี่น้องเนาะก็ให้ทุกท่านอยู่ดีมีแห่งสุขดีมีไสเนาะค่อยพบกันไหมในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอขอบใจพี่น้อง